แต่นี่มันสนุกตรงที่ว่ามันจะมีแบบเป็น point เป็นคะแนนให้อะเป็นสะสม
เออได้มันท้า มันท้าทายนะ
ค่ะ
วิ่งกลางถนนกันเลยเหรอ
ไปต่อ
<laughs>
ข้ามกันตรงนี้แหละ วนไปวนมาเอาพวกเรานี่ไงนี่ไงบิ๊กบิ๊กบิ๊กมาตรงนี้
เขาเรียกว่าเป็น กิจกรรม sport tourism นะครับเราจะเดินทางกันไปอีกนะครับนี่คือครั้งที่สองนะฮะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ต้องขอบคุณคุณบิ๊กด้วยที่มาร่วมกิจกรรมเรานะครับ อ่ะ
ราชภัฏ พระนคร
นี่แหละราชภัฏโกละเรากำลังเริ่มออกเดินทางแล้วนะคะตอนนี้ มาแล้วคำถาม unlock มาแล้วค่ะ ตอบอะไรนะคะ
นี่ไงพระวรพระยาบวรราชนายกเขกอำมาตย์ค่ะ
ตอบ ใช่ใช่แน่นะ
ใช่ค่ะใช่
อ่ะตอบเลยเยสเลย
สามร้อยแล้วสามร้อยโอเค
อะไรนะครับ ตอบข้อดีด็อกค่ะ นี่นะคะกำลังตอบคำถามกัน ไปแล้วเรา ไปข้างหน้าต้องข้ามไปฝั่งนู้นละมั้ง
ไปไหน
เพราะว่าเนี่ยจุดที่สองเนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้ว
อ่าตรงนี้เลยเหรอทำไมให้มาแค่กิน
ตรงนี้
เกาะกลางเลยเหรอ
มาแล้วได้แล้วค่ะได้แล้ว เอาได้แล้วไปต่อ
โอ้ตรงนี้จริงๆด้วย
เออ
วิ่งกลางถนนกันเลยเหรอ
ไปต่อ
<laughs>
ข้ามกันตรงนี้แหละ บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ
เลย อะไรกันวะเนี่ยวิ่งวนไปวนมา
โทษค่ะ ไปถ่ายรูปกับช่างภาพกันดีกว่า นี่ค่ะช่างภาพ เฮ้หน่อยค่ะพวกเราเย้ โทษค่ะ ตรงนี้คนเยอะน่าจะเป็น จุดที่ได้คะแนนแน่นอน ต้องเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวเปิดแอปก่อน
ไม่มี อ๋อมีมีมี เดินเข้า
ไปอีกนิดนึงค่ะ
โอ้มาแล้วค่ะมาแล้ว เป็นยังไงคะน้องมาเล่นเกมนี้รู้สึก
สนุกค่ะ
สนุกมากมีความมั่นใจ อันนี้วัดพระเนียดช้างค่ะ ขอขออนุญาตข้ามถนนหน่อยนะคะ เขาเขาไปไหนกันคะเขาไปเขาไปไหนกันคะเนี่ยสวยงามมากนี่ก็มีช่างภาพนะคะ ตามไปค่ะไตลี คนไปคนมาเอาพวกเรานี่ไงนี่ไงบิ๊กบิ๊ก
มาแล้ว
บิ๊กมาตรงนี้บิ๊กบอกว่าบิ๊กบอกว่าเหนื่อย
บิ๊กไปถูกทางบิ๊ก บิ๊กได้คะแนนยังบิ๊ก
บิ๊กจะกี่
ได้มาห้าร้อยแล้วครับ
โอ้
โอ้เก่งมาก
บิ๊กบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยกว่าวิ่งปกติสิบโล ไม่เหนื่อยวิ่งปกติ
เอาไปภาระเอามาทำไม
พี่ พี่
เอามาทำไม
พี่บอก ไม่เป็นภาระ
เอามา
ค่ะงานนี้
โอ้ยสนุกดีค่ะ ตอนนี้ได้ห้าร้อยแล้ว
โอ้ยเก่งมากเลยแล้วเมื่อวานวิ่งไปไงบ้างคะ
โอ้เมื่อวานอย่าอย่าเรียกว่าวิ่งค่ะ
ในสนาม
เรียกว่าเดินดีกว่า
นี่ บิ๊กอยู่ไหม
ดูค่ะแอบดูแกล้งแกล้งอู้ไปด้วยแล้วก็เชียร์บิ๊กไปด้วยที่แท้เราเหนื่อยเราไม่ได้เชียร์เขาหรอก
แอบ เออ อันนี้ตรงนี้เป็นบ้านเกิดผักกาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยดีจังเลย
อ๋อคนนี้นี่เองน้องผักกาด
อืม
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ดังกว่าบิ๊กแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กับน้องผักกาดน้องผักกาดขวัญใจน้องบิ๊กนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่เมื่อกี้ได้คุยกับน้องผักกาดน้องผักกาดบอกว่าเป็นนักวิ่งแล้วก็ได้เจอบิ๊กนี่เจอกันงานไหนคะเนี่ย
ตอนแรกก็คือวิ่งอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ แล้วมันจะมีทีมทีมหนึ่งอะค่ะ ทีมพาวดูแลนนะคะ แล้วเขาก็ชวนมาเข้าทีม
ค่ะ
แล้วก็ได้อยู่ทีมเดียวกันก็ได้รู้จักกันก็เลยทำความรู้จัก
อ๋อ
ต้องวิ่งเร็วมากเลยเนี่ย
<laughs> ไม่เร็วค่ะ
ก็เลย ก็เลยเจอกัน
ใช่ค่ะ
บุพเพเนาะคนเรานี่เนาะค่ะก็น้องตอนนี้น้องผักกาดก็
ถ้าไม่เร็วก็ต้องวิ่งต้องสวยมาก
ค่ะ
คำถามจุดท่องเที่ยวสำคัญที่นักท่องเที่ยวมักมาเยี่ยมชมวัดมหาธาตุคือ เศียรพระหน้าวิหารเล็ก
ซีซีแคทเหรอคะ
โอ้ เยี่ยมเลยมีคนบอกไหว้ตลอด
ซีซี
อ๋อแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มา
เศียรพระครับ
อ๋อคำคำคำถามไม่เหมือนกันด้วย
คำถามเหมือนกันแต่ว่าคำตอบอ่ะจะ A B C D เรียงไม่เหมือนกัน
อ๋อเสียนพระนะ
อ๋อ ก็กลัวลอกกันไง
เศียรพระ ใช่
กลัวลอกกัน
ใช่ถึงว่าเมื่อกี้เราบอกคนนั้นผิด
อ๋อไปบอก A ใช่ ไหม
อ๋อ
A B C D ไม่ได้ครับ ต้องบอกคำตอบครับ
ใช่ใช่ใช่
ต้องต้องบอกคำตอบครับต้องสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับ
ยี่สิบเหรอ
โอ้อันนี้สวยมากเลยนะครับ เป็นโบราณสถานที่เป็นประวัติศาสตร์ สวยงามมาก
รู้สึกยังไงคะที่ได้มาวิ่งงานนี้เนี่ย
ก็สนุกดีค่ะวันนี้
เขาเป็นไอดอลนักวิ่งด้วยเนี่ย
สนุกดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
ก็สนุกค่ะ ปกติก็คือวิ่ง City Run อยู่แล้ว แต่อันนี้มันสนุกตรงที่ว่ามันจะมีแบบเป็น
อ๋อ
point เป็นคะแนนให้เป็นสะสม
เออได้มันท้า มันท้าทายนะ
สำหรับกิจกรรม City Run นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่สนุกนะคะ เขาก็จะมี checkpoint ต่างๆ ที่ให้เราไปเก็บคะแนนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเก็บได้ สามร้อย แต้มเออสามพัน แต้มต่อวันนะคะ ก็คือเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลด้วยค่ะ สนุกดีค่ะ
ผมก็เหมือนกันครับขอเชิญชวนเหมือนกันก็อย่างที่กาบอกเลยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากสนุกมากสำหรับผมนี่สายวิ่งเร็วมาวิ่งช้าบ้างก็ชมเมืองชมวัดชมอะไรก็สนุกดีครับถือว่าน่าสนใจครับ
โอเค
ค่ะ
ปกติวิ่งแข่งไม่เคยได้มองอะไรเลย
ใช่ครับมองไม่เห็นเลยเลย
เข้าคิววิ่งถ่ายรูป
โอ้เข้าคิวเฮ้ยไม่มีเข้าคิวด้วยเฮ้ย
มีคิวด้วยนะ
เข้าคิวเข้าคิว ครูก็ได้นะใคร
ต้องซื้อตั๋วก่อนไหม
ต้องซื้อตั๋วก่อนนะ ขอขอเข้าคิว
ไป
โดดโดดโดด กระโดดได้
เย่กระโดดแล้วเย่
เย้ เย้ พร้อมกันเลยไม่ได้พร้อมกัน
ที่ไหนกันคะ
มาจากชลบุรีค่ะ
โอ้มาไกลเลยมาจากชลบุรีก็วันนี้ขอวิ่งให้สนุกนะคะ ก็
จ้า
มีสถานที่สำคัญในอยุธยาเยอะมากนะคะ
จ้า
ก็อย่าลืมไปกด subscribe นะคะ ที่ตรงนี้เลย
สะสิ
Sasi หนึ่งศูนย์หนึ่งหนูก่อนก็ได้
เพจ
เออ
แล้วก็เข้าไปดูเรื่อยๆ
Happy Run เนาะวิ่งกับนุ่น
หนูจะมีรีวิวเกือบทุกอำเภอ ถ้าอำเภอไหนไม่ได้ไปก็คือทำงาน <laughs> ติดงาน
โอเค
ค่ะ ก็จะจะเป็นทำรีวิว
ได้ได้
trail ไปให้ไปแล้วไม่หลงอ่ะ
เอออ๋อโอเค
หนูจะหนูจะไม่เน้นวิ่งวิ่งเก่งอะไรเลยค่ะ ก็จะพาไปป่าอะไรที่คนเขาไม่ค่อยไปกันแล้วก็
เออเออ
ทำจุดสตาร์ทอะไรให้หมดเลย
เอ้ยดีดี ออก ยืนคุยกับน้องนุ่นอยู่สักพักนะคะตอนนี้ก็ เหลืออยู่สองคนแล้วค่ะคนอื่นไปกันหมดแล้ว ก็ต้องเหลือกันอยู่สองคน นี่
สองพันห้าเอง
โอ้สองพันห้าแล้วเหรอ
อากาศผมว่า
พระหน้าวิหารได้ได้แล้ว
โอเคนะ มันมันไม่มันมันต่างกันแต่ว่าน่าวิ่งน่าวิ่งกว่ากรุงเทพ
คำตอบ อ๋อผมได้แล้วนะได้มาแล้วได้มาแล้ว
อ่า
เพราะมันได้บรรยากาศ
ไปประกาศก่อนเนาะเออโอเคค่ะเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมนะ
ใช่ ครับผม
วิ่งก็หรือไปอาบน้ำมา
สู้ครับ
สู้ค่ะสู้ค่ะ ค่ะวิ่งมาเจอ City Run มันฟันเวอร์ นี่เราอยู่ตรงนี้ เข้าไปในสวนนี้ไหมล่ะแล้วก็ไปทะลุออก ไปเข้าไปในสวนเนี่ย
อ่า
แล้วก็ไปทะลุออกเนี่ย ถอยหลัง ตอนนี้ก็เริ่มงงนิดหน่อยแล้วนะคะต้องหาทางต่อไป บรรยากาศในนี้ร่มรื่นดียังพอวิ่งได้สบาย ไป
อีกนิดเดียวค่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่
ไหนคะโอ้โห ทีมนี้ได้สามพันแล้วนะคะนี่ทีมอะไรคะเนี่ย
ทุ่งภูเขาทองครับ
ภูเขาทอง ชมเราจะสามพันแล้วเราไม่พันสอง
นี่ไงไปซ้าย ไปซ้ายแล้วก็กลับมาย้อนมาเหลืองเหลืองเหลือง
ไปซ้าย อ๋อมานี้ก่อนเอาจุดเขียวนี้ก่อน
แล้วก็กลับมานี้นี่
แล้วก็ย้อนโอเคนะไปเราไปต่อ
ครับ ซ้ายนิดนึง
ไปซ้ายนี่ ตรง หน้าอุทยาน ประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดเยอะเลยอีกทีไปวัดพระนอนนี่ไปยังไงนะคะ มีทางลัดไหมคะ
วิ่งไปทางแยกเลยมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วซ้าย
วัดพระนอนขอบคุณขอบคุณค่ะพี่ นี่ค่ะวัดพระนอน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
หน่อยครับปิดหนึ่ง
สวยมากๆเลย ต้องวิ่งตกไปอีกหน่อยนะคะเมื่อกี้ก็เจอหมามาเห่า มีนักวิ่ง โหใส่เกียร์หมา เห่าเหรอ เอาเห่าไหม เห่าไหม เห่าว่า โอ้โห นี่มีคนเยอะเลย อ่ะพี่ป๊อกพี่ป๊อกนี่ พี่ป๊อก โอ้ยวิ่งมานะคะเราก็มาลอกคำตอบตรงนี้ค่ะ
ครับนี่ช่องไหนนะครับ
Sasi หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
เย้ วันนี้ก็ happy มากเลยนะครับ เต่าซิ่งวิ่งทีมเต่า
พัทยา ใช่
ไปเลยครับ
แล้วก็ได้ดูบรรยากาศมรดกโลกด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะวัดใดคะ
อันอันไหนนะ อันนี้ผมลืมแล้ว
วัดโลกยสุทธารามสันนิษฐานว่าได้สร้างขึ้นในสมัยใดคะ
นรินทรา นรินทราธิราชครับ
นรินสุทราชนะคะนี่ค่ะเราก็ลอกคำตอบของทางพี่ๆนะคะ
ทรา
Are you sure? Yes แต่ดึง ได้แล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ได้เยอะยังคะ
สองพันห้า
โอ้โหเขาได้สองพันห้ากันหมดแล้ว ดูของเรา ดูของเรานะคะเราก็ไม่น้อยหน้าค่ะเราพันหกค่ะ พันหก เป็นไรเราไปเรื่อยๆ
ไปอ่ะตามพี่ป๊อก
ตามพี่ป๊อกเหรอได้สองพันห้ากันแล้วเหรอ
สองพันค่ะสองพัน
มันเพิ่งพันหกเอง
อาทิ
ได้ไปพันเจ็ดวิ่งมาได้เจ็ดโลกว่าแล้วค่ะได้พันเจ็ดตอนนี้ก็มาเจอกลุ่มใหญ่ ตามกลุ่มใหญ่ไปก่อน อีกนิดนึง ได้แล้วมาแล้ว
ได้แล้วครับ ไปข้ามสะพานหน้าวัดอ่ะอีกอันหนึ่งสามร้อย
มาแล้ว อ่ะ ร้อยเราไปสามร้อยกัน
ครับผม
ค่ะ
เราต้องมีแก๊กกัน
อันนี้มาจากที่ไหนกันคะเนี่ย
วิ่งน้อยร้อยลูกกรุงเทพมหานครครับ
นี่ค่ะทีมวิ่งน้อยกรุงเทพนะคะ
วิ่งน้อยร้อยลูกวิ่งน้อยหนึ่งศูนย์ศูนย์ลูก
อ๋อวิ่งน้อยฝั่งโน้น
เย้
ขยับเข้าไปหน่อยขยับเข้าไปหน่อย
เอาตะมองกล้องใหญ่
เย้ กล้องอยู่ล่างกล้องอยู่วิ่งด้วย ทีมนี้มาจากไหนคะเนี่ย
ส่วนรถไฟครับ
รถไฟเหรอคะสวนไฟสู้ไหม สู้ เทพนะคะ
แม่ จุดสอง
เกือบสองค่ะ
จ้ะ
ยี่สิบบาทขอบคุณมากนะคะ เผือก
ของเราได้แล้วเราต้องไปด้านนี้ ขอโพยหน่อยดิครับ
สองห้าสามแปด
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับผม
คำถามคืออะไร
สองห้าสองแปด ตอนนี้ก็วิ่งมาตอนนี้ได้ สองพันสี่ร้อย แล้วนะคะ มาจบที่วัดแม่นางปลื้มกะว่าเดี๋ยว แผนก็คือจะกลับไป ที่ราชภัฏแล้วค่ะ เส้นทางที่ราชภัฏก็จะมีอีกประมาณห้าร้อยแต้มก็จะเก็บตามทางไปนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะสองห้าสามแปดค่ะ
ไอ้วัดเนี่ยวัด วัดตรงเนี้ยวัดตรงนี้ไปเก็บ
ขอบคุณค่ะค่ะ บรรยากาศร่มรื่น ตอนนี้ได้ สองพันหกร้อย แล้วนะ ตรงจุดสะพานนี้ อ๋อโอเค
ไกลๆเก็บ point แล้วครับ มัสยิดไทยปากีสปากีสถาน ซาปูยาน
สองพันแปดร้อย แล้วนะคะ อีกสองเหรอ อีกสองแต้ม เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปที่ ราชภัฏเลยดีกว่าได้เท่าไหร่ละคะ อ่ากลับได้แล้ว นี่น่าจะเป็น
ครบยังได้สี่พันละ
จุดสุดท้าย ของเราแล้วนะคะ ที่เราต่อไปเราจะกลับเข้าที่ราชภัฏนะคะ
สี่พันละครับ
ได้แล้วค่ะ ตึ๊ดๆตรงนี้ค่ะ นี่กะว่าจะเอา
จะไปฝั่งโน้นได้ไหม
กะว่าจะเอาเต็มหกพันเลยเหรอคะวันนี้
จริงจริงพี่ที่เขานำเขาได้ครับแต่นี่เขารอรอกันไปรอกันมาก็เลยได้สี่พันกว่า
โอ้โห
ประมาณ
ได้กันกี่โลแล้วครับเนี่ย
ของผมได้สิบประมาณสิบสี่โลกว่า
โอ้โห
สิบสี่กิโลค่ะ
ถึงว่าจะวิ่งไปกี่โลเนี่ยสี่สองเลยเหรอครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาร้อยตรงนี้แล้วก็ไปวัดมหาธาตุก็จบแล้วครับ
โปโปรโมทจังหวัด
พอแล้วครับ
โปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดอยุธยาด้วยค่ะ
โอ้โหดังแน่เลย โอ้โห ร้านนี้ขายดีมากเลยเนี่ย
ไม่ได้ขายดีมากครับ ขายกาแฟ
เอาขายกาแฟมากเลย
ขายกาแฟ
ทีมนี้บอกก็จะเลือกอะไรด้วยเมื่อกี้กินมาแล้วค่ะ
ใช่ ก็เสร็จแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือต่อเลย
จบจบด้วยจบด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะทีมนี้ เป็นเทพรองเท้าแตะนะคะนี่ นี่ใส่รองเท้าแตะ มาวิ่ง City Run ฟันมันเวอร์ ยิ่งกว่าเดิมนะคะรอง จบแล้วนะคะ เราก็มาวิ่งบรรจบที่ ราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะ ส่งผลแล้วนะคะวันนี้ อันนี้นะคะเราก็วิ่งได้ทั้งหมด สิบสามจุดแปด กิโลนะคะ ใช้เวลาไป สองชั่วโมงสี่สิบสี่ นาที เพจเรา สิบเอ็ดจุดห้า เลยนะคะ แต้มของเราก็ได้ สามพันหนึ่งร้อย ด้วยนะคะ วันนี้ได้กี่แต้ม
ก็ผมวิ่งไป สี่พัน สี่พัน แต้มครับ ได้ระยะ สิบสี่จุดหนึ่งสี่ ใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งนะครับ
เลยบรรยากาศที่อยุธยานะคะ ต่างจากบางแสนนะคะ บางแสนก็จะเป็นทะเลเป็นเขานะคะ แต่ที่นี่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็วัดที่สำคัญเป็นมรดกโลกด้วย บรรยากาศดีมากนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ลองวิ่ง City Run มันเวอร์ก็ยังมีอีกนะคะ ยังไงก็รีบสมัครแล้วก็มาวิ่งด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ
นี่ครับ ผลงาน
ผลงานวันนี้
ส่งไปแล้วนะครับ
ค่ะ
รอลุ้นรางวัล
ก็ รอลุ้นรางวัลกันนะคะ เจอกันงานหน้าก็ทักทายกันก็ทักทายได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
เย้